สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทาง YouTube แล้วก็ Facebook ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ของอู่ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ <coughs> เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดู เจ้า Hino Mega เจ โอ เจ็ด อี ของ เสี่ยแจ็คที่จองไว้นะครับ ว่า สีไปถึงไหนกันแล้วครับ ไปดูกันเลยครับ เมื่อวานนี่เคลือบเคลือบแลกเกอร์ครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ สีสันนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว อู้ ดูสิครับ อู้ ช่างเอ็กซ์นี่แกสุดยอดจริงๆครับ ดูสิครับท่านผู้ชมลายเส้นแต่ละเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆเลย อือเงามากครับ โอ้ เคลือบจนจะเยิ้มนะครับ หนามาก คันนี้เหลือ ด้านหลังกับบนหลังคานะครับ แล้วก็กันชนครับ แล้วก็ชายล่าง บันไดครับ แค่นั้นก็จบ จบข่าวเลยครับท่านผู้ชมครับ อู้ อู้ วันนั้นพี่วุฒิแกบอกว่า เอ้ยเสียชายใหญ่ ไม่ลองทำหัวลายดูสักคัน จริงๆเราจะทำอยู่แล้วครับคันนี้จะทำอยู่แล้ว ผมบอกเอ้ยนี่คันนี้ผมจะทำหัวลายอยู่แล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูครับแกยังไม่เชื่อครับ โอ้ดูสิครับ คันนี้ลูกค้าให้ใส่ ติดไปเลยนะครับนี่ โอ้ ถ้าใส่อุปกรณ์แต่งเข้าไปนี่ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ มันสีมันเข้ากันกลมกลืนการให้สีของเขานี่ โอ้ผมว่า ช่างเอ็กซ์นี่แกก็ต้องหนึ่งในตองอูเหมือนกันนะครับ ทำกระบะไม่สวยทำสียังช่วยให้สวยได้นะครับ แต่ถ้าทำกระบะสวยๆนี่ทำสีไม่สวยนี่ก็จบนะครับท่านผู้ชม ดูสิครับ เส้นแกก็ดึงแบบเรียบๆนะครับนี่ดึงง่ายๆแต่มัน มันมองแล้วมันดูดีครับ ดูอะ เส้นแต่ละเส้นของแกเนี่ยมัน อ่อนช้อยงดงามมากครับ อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขัดนะครับนี่ เดี๋ยวขัดอีกรอบหนึ่ง ดูอะ นี่ก็เป็นกันชนนะครับ กันชนต่อ ชายล่างนะครับแล้วก็ ต่อปลายเพื่อที่จะทำให้ให้ยื่นหน้ามาอีกครับตอนนี้ติด ตีใส่เลสย้ำหมุดมาเรียบร้อยครับตียื่นมาครับประมาณ สามนิ้วครับ เดี๋ยววันนี้ช่างเอ็กซ์จัดการให้ เก็บสี แล้วก็แรป แรปให้ครับ เดี๋ยวค่อยรอชมตอนต่อไปเนาะเดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยไงเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกให้พี่น้องได้ดูอีกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ